และชุมชนในปัจจุบัน
และชุมชนในปัจจุบัน
ความแตกต่างของชุมชนในอดีตและชุมชนในปัจจุบันว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรเพราะนักเรียนไม่ได้เกิดในในคำว่าอดีตในสมัยอดีตอดีตแปลว่าเวลาที่เป็นไงคะ ผ่านมาแล้ว นะคะตอนนี้นักเรียนอายุเท่าไหร่
สิบ
อ่าเก้าขวบหรือสิบขวบเนี่ย นะคะแต่เรื่องนี้มันผ่านมาเป็นยี่สิบสามสิบสี่สิบปีหรือเท่าอายุครูก็ได้ตอนนี้ครูอายุหกสิบเอ็ดละ นะคะครูก็ครูก็เคยผ่าน ผ่านลักษณะอย่างนี้มาอย่างเช่นในรูปนี้นักเรียนคงเคยไหมมีใครเคยอยู่ในลักษณะอย่างนี้มั้งรูปนี้คือรูปอะไร รูปอะไรคะ
เด็กๆน้ำ
อ่ะเด็กๆเล่นน้ำนะคะเด็กๆเล่นน้ำ
กระโดดน้
สมัยนี้มีไหมกระโดดน้ำเนี่ย มี ที่ไหนแถวไหน
ที่บ้านหนูค่ะบ้านหนูติดแม่น้ำ
อ๋อบ้านหนูที่บนดอยใช่ไหมคะ
บ้านบ้านผมก็ติดแม่น้ำบ้านผมติดแม่น้ำบ้านหนูติดแม่น้ำ
อ่าอย่างที่พม่าบางคนบอกว่าอยู่บนดอยแต่ถ้าในปัจจุบัน เรานึกถึงคลองแม่ข่าอย่างเงี้ยเรายังเห็นไหมคลองแม่ข่า
บ้านบ้านผมอยู่แถวนั้นนะ
คลองแม่ข่าที่แถวแถวนี้ที่เขาจะไม่ได้ผันน้ำอ่ะเรายังกล้ากระโดดไหม
ผมเคยลงไปเล่นแล้ว
แล้วน้ำสะอาดไหม
ก็ไม่ค่อยสะอาดบ้าน
ไม่ค่อยสะอาด
แล้วบ้านผมก็อยู่แถวนั้นผมเคยเดินเรือ
อ่าแต่แต่ปัจจุบันนี้คลองแม่ข่าตรงนู้นน้ำสะอาดขึ้นเขาเอาน้ำปิงพังเข้ามาไม่น้ำสะอาดขึ้น
เล่นน้ำได้
ก็น่าเล่นอยู่
ด้วย
อ่าคุยกับคุยคุยกับครูไม่ใช่ไปคุยกันเองไม่เอาเลยทีนี้นักเรียนดูสมัยก่อนแม่น้ำลำคลองเป็นยังไง ดูในรูปเนี้ยแม่น้ำลำคลอง อันนี้สะอาดหรือไม่สะอาด
สะอาด
อันนี้อันไหนบอกว่าไม่สะอาดถ้านักเรียนบอกว่าไม่สะอาดนักเรียนต้องบอกได้ นักเรียนเห็นอะไรที่มันบอกว่าไม่สะอาด
ข้างล่าง
ข้างล่างนี่ไม่สะอาดหรอ
ที่มันจะเป็นเรือ เรือ
นักเรียนเข้าใจผิดหรือเปล่าอันนี้ไม่สะอาดหรอคะ
ไม่สะอาดแต่ข้างบนสะอาด สะอาด
อันนี้ไม่สะอาดยังไงอ่ะ
ข้างหน้า
อธิบายให้เพื่อนฟัง
ข้างหน้ามันสกปรก
มันไม่มันมันไม่สะอาดทำไม มันดูสีน้ำหรอ สีอ๋อเข้าใจผิดเนาะจริงๆแล้วมันก็คือน้ำสีสีตามผิวพื้นดิน อ่ะจริงๆแล้วน้ำตรงนี้สะอาดไหมลูก
สะอาด
สะอาดเพราะเราไม่เห็นมีอะไรคะ ไม่ไม่มีขยะ
ขยะ
เช่นเดียวกันตรงนี้น้ำก็สะอาดดีเด็กๆก็เล่นน้ำกันได้สบายใจ นะคะได้สบายใจ อ่าทีนี้เราจะดูในรูปนี้เป็นรูปบ้านสมัยก่อน เราจะสังเกตดูบ้านสมัยก่อนเขาใช้อะไรใช้อะไรคะ
ไม
อ่าใช้ไม้ในการในการสร้างบ้านเนาะอ่าในในปัจจุบันยังมีให้เห็นไหมบ้านเราเนี่ยเห็นเห็นไหม
้
มีอยู่นิดนึงเนาะไม่มีมากแต่ปัจจุบันจะเป็นลักษณะเป็นอะไรล่ะคะ
เป็นหิน
เป็นไม้ค่ะ
เป็น
เป็นเป็น
เป็นเป็นอิฐนะเป็นอิฐอ่ะทีนี้นักเรียนดูนะ แต่ละกลุ่มสังเกตดู ในอดีตกับในปัจจุบันเอาง่ายๆนะคะ อย่างเช่นในนี้รูปนี้กับรูปนี้แตกต่างกันไหม
แตกต่าง
มันเป็นรูปที่เกี่ยวกับอะไรคะเนี่ย
เรือ
เรือเรือเขาจะทำอะไร
พาย
พายเพื่อทำอะไรคะ
เคลื่อนไหว
ให้เคลื่อนไหวเพื่อเป็นการเดินทางนั่นเองจะไปไหนจะไปไหนสมัยก่อนก็ใช้เรือเรือใช้วิธีพายพาย
เดินทางใช้เรือ
ใช้พลังงานอะไร
พลังงานพลังงานมือ
เราเรียกว่าแรงคน
พลังงานคนครับ
พลังงานจากคนใช่ไหมคะพลังนี้นะคะเราจะมาดูคลิปวิดีโอนี้กันนะคะ คลิปวิดีโอ เราเรียนดูตั้งใจดูนะคะแล้วเดี๋ยวครูจะถาม ตั้งใจนะลูกนะ